สำหรับในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับผ่านเครื่อง e-KYC นั้นนะครับขั้นตอนการยืนยันตัวตนตรงนี้ผมจะมีตัวหนังสือทั้งตัวที่เป็นสีปกติและตัวที่เป็นเน้นขึ้นมานะครับบอกเลยว่าในการยืนยันตัวตนในรูปแบบของ e-KYC นะครับทางธนาคารกรุงไทยนะครับได้นำเทคโนโลยีในการยืนยันตัวตนเนี้ยนะครับมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับก็จะมีการอ่านข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนและดึงข้อมูลไปตรวจสอบกับกรมการปกครองนะครับเพื่อที่จะทำธุรกรรมกับทางธนาคารไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีธนาคารไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมฝากถอนโอนจ่ายอะไรต่างๆนะครับครบเลยนะครับโดยจะมีการตรวจสอบใบหน้านะครับโดยจะมีการตรวจสอบใบหน้าแล้วเอาใบหน้านั้นนะไปเทียบกับบัตรประจำตัวประชาชนผมเอาเรื่องนี้มาพูดพูดเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในการยืนยันตัวตนของพี่น้องชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านต่อไปนี้ท่านจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับเมื่อก่อนจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเขาผลิตออกมาครับเป็นบัตรเฉพาะไม่เกี่ยวกับบัตรประชาชนแยกกันไม่เกี่ยวกับบัตร เอ ที เอ็ม แยกกันนะครับแต่รับความร่วมมือกับทางกรุงไทยที่ใช้ในการรูดนะครับกดถอนเงินโดยใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยได้ผ่านทางตู้ธนาคารกรุงไทยเมื่อก่อนเนาะนะครับจะเป็นในรูปแบบนั้นแต่ในตอนนี้การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนทีนี้ในการยืนยันตัวตนเขาก็จะต้องเชื่อมโยงข้อมูลของท่านเนี่ยนะครับเรียกว่ารูปแบบของใบหน้านะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า face recognition นะครับตรงนี้จะเป็นการตรวจสอบใบหน้าครับเพื่อทำการเปิดบัญชีหรือเพื่อทำการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเวลาเขาตรวจสอบใบหน้าเขาทำยังไงเมื่อวานนี้ผมได้ไปธนาคารออมสินมานะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับน้องๆนะครับที่ทำหน้าที่ตรงนี้หน้าที่ในการยืนยันตัวตนให้กับพวกท่านนั่นแหละนะครับและน้องน้องๆพนักงานนะครับน้องเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินเขาก็อธิบายได้ให้ความเข้าใจมากนะครับตอนนี้เรื่องที่เห็นอยู่ณขณะนี้ผมบอกเลยว่าธนาคารเตรียมพร้อมมีเป็นลังอ่ะผมบอกเลยสาขาหนึ่งมีเป็นลังแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่เครื่องนะเพราะว่าเขาอาจจะเตรียมมันมีหลายส่วนที่เวลาประกาศผลมาแล้วเขาจะต้องดำเนินการที่ธนาคารเนาะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งคือยืนยันตัวตนอีกส่วนหนึ่งคือคนที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองหรือไม่รู้ไม่อะไรไปสอบถามผลนะครับจะมีอยู่สองส่วนที่จะไปธนาคารนะครับแล้วเครื่องตัวนี้สามารถตรวจสอบได้ทั้งผลว่าผ่านไม่ผ่านแล้วก็ยืนยันตัวตนได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหลายเครื่องแล้วน้องพนักงานน่าจะมีหลายคนในการจัดทำในวันนั้นนะครับเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่ประกาศผลแล้วยืนยันตัวตนได้ผมจะไปอยู่ในบริเวณนั้นด้วยครับบริเวณธนาคารแถวบ้านผมนี่แหละครับเขาก็อธิบายดีมากเลยแล้วก็ให้ความกระจ่างนะครับผมก็เลยนำมาแชร์ข่าวสารต่อว่าธนาคารกรุงไทยออมสินธกสเขาเตรียมพร้อมในการยืนยันตัวตนให้กับทุกท่านแล้วนั่นเองเพียงรอแค่กระทรวงการคลังประกาศผลออกมาทีนี้เรา จะทำอะไรได้นอกจากตอนนี้คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าตอนนี้เขายังไม่ประกาศผลเราก็มาดูว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรเวลาเราไปธนาคารเราจะได้ไม่เคอะไม่เขินนะเราจะได้รู้ไว้ก่อนมันก็ดีกว่านะครับกว่าที่เราไม่รู้อะไรเลยว่าเอ้ยหนึ่ง สอง สามเขาทำอะไรกันอย่างเนี้ยนะครับผมเลยมานำเสนอก่อนนะครับว่าอ่ะหนึ่งท่านต้องทำอะไรสองท่านต้องทำอะไรนะครับแล้วขั้นตอนที่ธนาคารเขาจะทำอะไรนะครับขั้นแรกท่านต้องเตรียมตัวท่านก่อนเนาะท่านเตรียมตัวท่านก่อนปุ๊บอ่ะท่านก็จะต้องรู้ว่าธนาคารเขาจะทำอะไรกับท่านขั้นตอนของธนาคารมีอะไรบ้างไม่ใช่เดินไปคนก็เยอะแล้วก็งงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่สมาชิกช่องนายเอกแน่นอนสมาชิกช่องผมต้องรู้ไว้ก่อนนะครับรู้ก่อนรู้ก่อนคนอื่นแน่นอนอันนี้คือที่แรกเลยผมเชื่อได้เลยว่าเป็นที่แรกเลยที่มานำเสนอในเรื่องนี้ผมบอกเลยไม่มีใครมาเล่าแบบนี้ให้พวกคุณฟังหรอกผมบอกเลยมีผมเนี่ยแหละนะครับและไม่มีใครไปเชื่อได้เลยว่าไม่มีช่องไหนที่เดินทางไปธนาคารออมสินแล้วไปนั่งพูดคุยกับน้องๆพนักงานแล้วเอาข้อมูลมานำเสนอกับทุกท่านแล้วกันนะของผมนี่คือว่าผมทำแล้วคือผมจริงๆของจริงไปจริงนะครับครับไปจริงไปพูดคุยจริงนะครับไปหาผู้จัดการนะครับพูดคุยได้เพราะว่าเราเป็นประชาชนเราสามารถไปสอบถามได้เขาไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าช่องไหนนะครับจะไปหรือช่องไหนจะไม่ไปก็แล้วแต่บางเอ่อแล้วแต่ช่องบางช่องเขาก็นำข้อมูลจากโลกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่ผมนี่เข้าถึงที่นะครับเข้าถึงที่เดี๋ยววันจริงผมจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยทีนี้มาพูดถึงเรื่องเครื่องนะที่บอกว่าเครื่องเนี่ยมีกล้องด้วยนะอ่าลักษณะท่านดูนะลักษณะเครื่องเนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์มือถือท่านสังเกตดูแต่ว่าเขาจะเชื่อมโยงกับระบบเนี่ยนะครับที่เป็นเชื่อมโยงกับระบบที่ในการยืนยันตัวตนแล้วก็เรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับเชื่อมโยงเลยเชื่อมโยงเลยนะครับทีนี้เวลาเราไปที่ธนาคารนะครับน้องๆเขาก็จะดำเนินการนั่นแหละนะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำเป็นจุดนะครับคนนี้นะครับเครื่องนี้ใช้ในการตรวจสอบนะครับผลเครื่องนี้ใช้ในการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่มาด้วยตัวเองเครื่องนี้ใช้ในยืนยันตัวตนสำหรับคนที่มอบอำนาจมานะครับการยืนยันตัวตนจะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือส่วนที่มาด้วยตัวเองนะครับไม่มีปัญหาอันนั้นก็มาด้วยตัวเองก็ทำไปถ่ายรูปไปนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาเป็นตัวแทนมานะครับก็คือได้รับมอบอำนาจมาตรงนี้ก็จะต้องมีหนังสือยืนยันมานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสองส่วนในการยืนยันตัวตนและส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของการตรวจสอบนะครับผลนะครับว่าท่านเนี่ยถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องตัวนี้เวลาเราเสียบบัตรนะครับก็จะเสียบด้านบนเนาะจะมีช่องเสียบอยู่ด้านบนนะครับและหน้าตาจะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าตัวตัวเครื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมจะมีชี้อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีชี้สีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับคือกล้องนะครับตรงนี้คือกล้องที่ผมบอกว่าท่านต้องเตรียมนะครับ ตัดผมอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเวลาการยืนยันตัวตนมันจะมีขั้นตอนสำคัญคือ Face Recognition ก็คือการตรวจสอบใบหน้านะครับการตรวจสอบใบหน้าจะตรวจสอบโดยการถ่ายภาพเข้าไป โดยการถ่ายภาพเข้าไปตรงช่องนี้ ถ้าข้อมูลใบหน้าของท่านไม่ตรงกับในบัตรประชาชนนะครับ ไม่ตรงกับในบัตรประชาชน มันจะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะนะครับ บางครั้งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าตอนที่ท่านทำบัตรประชาชน ท่านอ้วนเนาะท่านอ้วนหน้าก็จะใหญ่ถูกปะหน้าก็จะใหญ่แต่พอท่านไปยืนยันตัวตนกับทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะท่านผอมลง <laughs> เพราะว่ารอนาน <laughs> รอประกาศผลนานแล้วก็เอ่อแบบไม่อยากกินอะไรเนาะทำให้หน้าท่านผอมลงเล็กลงอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าการตรวจสอบตรงนั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านนะอันนี้ต้องลุ้นกัน <laughs> นะครับต้องลุ้นกันนะครับต้องลุ้นกันนะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าคนที่เคยอ้วนแล้วกลับมาผอมอย่างเงี้ยหรือคนที่ผอมแล้วกลับมาอ้วนอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งการตรวจสอบใบหน้านะครับว่าตรงกับข้อมูลที่มีอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยนะครับบางทีเราทำบัตรมาหลายเดือนแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรามีความผอมความอ้วนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะอันนี้ต้องไปลุ้นนะสำหรับคนที่น้ำหนักขึ้นหรือคนที่น้ำหนักลดนะ ใบหน้ามันเปลี่ยนไปแต่ว่าส่วนใหญ่เครื่องพวกนี้จะตรวจสอบตรงสายตานะครับก็จะมีตรงจุดที่ตรงตาแล้วก็ตรงระหว่างจมูกแล้วก็ปากนะครับส่วนใหญ่เขาเขาจะอ่านได้อยู่แล้วนะครับทีนี้น้องๆพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะให้ให้พี่เนี่ยเวลาพี่ไปยืนยันตัวตนเนี่ยพี่ก็จะต้องยืนเนาะแล้วเขาก็จะอาจจะมีไฟส่องเพราะว่าเวลาการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าเนี่ยนะครับเทียบข้อมูลกับบัตรประชาชนเนี่ยหน้าจะต้องชัดนะครับไม่ใช่ว่าหน้าดำเข้มเลยอย่างนี้มันก็ไม่ผ่านนะนะครับอันนี้คือขั้นตอนในการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่ไปด้วยตนเองแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มอบอำนาจนะครับคนที่มอบอำนาจคนที่มอบอำนาจไปคนที่ไปทำแทนเนี่ยจะต้องนำบัตรประชาชนไปด้วยนะทั้งคนที่ฝากมาและคนที่รับมอบอำนาจมาแล้วก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจมาด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วเวลายืนยันตัวตนนะครับคนที่รับมอบอำนาจนั่นแหละจะต้องเป็นคนถ่ายรูปนะครับจะต้องเป็นคนถ่ายรูปคนที่พูดง่ายๆคือคนที่มาไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่มอบอำนาจหรือในกรณีที่ยืนยันตัวตนด้วยตนเองจะต้องเป็นคนที่ถ่ายรูปนั่นเองนะครับอ่าเมื่อถ่ายรูปเสร็จนะครับทำยังไงต่อนะครับอันนี้ผมให้ดูเครื่องก่อนเนาะว่ากล้องอยู่ตรงนี้นะน้องเขาก็จะเสียบบัตรแล้วเขาก็ยกขึ้นมาเขาก็ยกขึ้นมาเขาเสียบปุ๊บนะเขาเสียบปุ๊บเขาเสียบปุ๊บแล้วเขาก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วท่านก็ยืนให้ตรงนะครับแล้วก็เขาก็จะสแกนใบหน้าท่านไปนะครับเก็บข้อมูลไปอันนี้เรียกว่าการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับก็เครื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ที่อ่านบัตรนะนะครับบอกเลยว่ามีการถ่ายรูปเข้าไปในระบบแล้วเมื่อรูปเข้าไปในระบบแล้วก็จะตรวจสอบกับบัตรประจำตัวประชาชนว่าตรงกันไหมถ้าตรงกันก็คือเป็นตัวจริงเสียงจริงแน่นอนอันนี้ก็คือยืนยันตัวตนเรียบร้อย